ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก ธันวาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ เอ็กเจ สิบหน่วยบนสนบน แบ่งปัน เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ สามตัวเป็นแนวทางสิบหน่วยบน อดีตที่แล้ว เก้าศูนย์สี่ แนวทางใหม่นี้ก็ เก้าศูนย์สี่ แนวทางสิบหน่วยบน ต่อไปเจ้านี้ครับหลวงปู่ชาย เป็นแนวทางล่างสี่ตัว สี่ห้าหกแปด สี่ห้าหกแปด สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก เจ้าหลวนปู่ชายเจ้าของแนวทางไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เต็มล่าง แบ่งปันเต็มหนึ่งเต็มสามเต็มสี่เต็มห้าเต็มหกเต็มแปดเต็มเก้านะอดีตที่แล้วก็ผ่านเต็มศูนย์ ในท่านใหม่นี้ครับเต็มหนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเก้า เจ้านี้น้อยบนนะท่านเจ้านี้ก็แบ่งปันนะท่านน้อยบน แปดตัว สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แปดตัวเป็นแนวทาง ใบนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหน่วยบนนะ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ด ไปต่อกันใบนี้ครับ X พาย จับคู่สิบหน่วยล่างนะ ห้าสี่ เจ็ดสี่แปดสี่ ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่ สามคู่ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อยดีโทษ ดับ ดับแปดตัวเดียวดับแปดตัวเดียว ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียวก็ขอบคุณอย่างมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้เพิ่งแรง สี่ตัว วิ่งบน แนวทางใหม่นี้ครับท่าน สองห้าเก้าสาม สองห้าเก้าสาม อดีตที่แล้วศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง ก็ผ่านศูนย์แนวทางใหม่นี้ครับศูนย์ห้าเก้าสาม ใบนี้สิบหน่วยบน เอ็กซ์ เจ หกแปดสาม หกแปดสาม เจ้า เอ็กซ์ เจ ก็แบ่งปันหลายแนวทางสิบหน่วย ก็ขอบคุณมาก ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยสามเที่ยว เที่ยวที่หนึ่งสองสามสี่ เที่ยวที่สองสี่ห้าหก เที่ยวที่สามหกเจ็ดแปดสามเที่ยว สามเที่ยว วิ่งบน ร้อยสิบหน่วยต่อไปครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง เอ็กซ์ เจ แนวทางสิบหน่วยบน เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง อดีตที่แล้วหก เจ็ดแปด อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสิบหน่วยบน เจ้า เอ็กซ์ เจ สี่ห้าแปด สี่ห้าแปด สามตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ต่อไปครับเจ้านี้ สอนอสิบน้อยโบน เจ้าคีเจ้าเก้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ตัว แนวทางสิบหน่วยบน ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้หมูแนวทางดับล่าง แบ่งปันดับคู่หนึ่งสามสองสองสามหนึ่งสามหนึ่ง สี่ศูนย์ห้า เก้าหกแปดเจ็ดเจ็ดแปด หกเก้าห้าศูนย์สี่ ดับคู่สองตัวล่างด้วยเต็ม ด้วยเต็มสี่ ใบนี้ครับท่าน ดับ สามตัวด้วยเต็ม ด้วยเต็มเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดสองเจ็ดแปดสามเจ็ดเจ็ดสี่หกเจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสามแปดห้าสี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์สองห้า ต่อไปเจ้านี้แนวทางล่าง เจ้านี้ก็แบ่งปันศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปด อดีตที่แล้วสองหนึ่งศูนย์ในท่านใหม่นี้ครับศูนย์เก้าแปด สามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านหนึ่งหน่วยล่าง แนวทางใหม่นี้ก็ศูนย์เก้าแปดเป็นแนวทาง ต่อไปครับจับคู่ต้นโบนะท่านใบนี้ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดสี่คู่ เจ้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ้าหกเจ็ดนะสองเจ้านี้นะ รวมตัวคู่สองตัวต้นโบน ต่อไปครับใบนี้แนวทางร้อยสิบหน่วยสามเถียว เถียวที่หนึ่งหกเจ็ด เถียวที่สองหกเจ็ดเถียวที่สามเจ็ดแปดชูนเจ็ด ตัวต่างก็คือหกและก็แปด ก็ขอบคุณแนวทาง สามเถียว วิ่งบนขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจด้วยขอบคุณมาก
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่ รักนับถือทุกท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน